โคตรมันนะครับผมแข่งกับ Zontes อ่ะ แต่เมื่อกี้ถ้าเกิดว่าผมไม่ผ่อนนะเมื่อกี้ถ้าผมไม่ผ่อนนะมีโดนอ่ะ เมื่อกี้ถ้าไม่ผ่อนนี่ผมนำอ่ะ เอาเรื่องครับผม โคตรแรง เมื่อกี้ได้ขี่เท่าไหร่ผมไม่ได้ดูนะน่าจะประมาณ140กว่า145เลย ลมแรงครับผม ถ้ามันไม่มีลมอ่ะ น่าจะ150กว่า160ได้แต่ว่าลมมันแรงนะ ลมแรงมากเลย อยู่ๆมาเจอกันเฉยเลยแล้วก็ ขี่กันโดย ไม่ได้บอกกันนะฮะ ต่างคนต่างบินนะครับผม มันเอาเรื่องครับผม แต่ยังไงก็ต้อง ใช้ความ ระมัดระวังนิดนึงนะ เพราะว่ารถถนนเส้นนี้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ ถนนมันไม่ค่อยเรียบนะครับผมมันถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ ก็ต้องบอกเลยว่า X-Max นี่มัน แรงม้าแค่ 28 แรงม้านะครับผมแต่ว่า Zontes มัน 368 ซีซีนี่มันแรงม้ามันประมาณ 35 36 เลยนะครับผม แรงม้าต่างกันแบบเกือบ10 แรงม้านะฮะ แต่ X-Max ผมนี่เดิมนะครับผม เดิมๆครับ ถึงแรงม้าเราจะน้อยแต่เราก็สู้นะครับผม เรา ไม่กลัวนะฮะ เพราะว่าทุกวันนี้ มันมี ช่างที่ทำรถ ขึ้นมาเนี่ย เยอะมากเลยนะฮะ มีหลายสำนักเลยนะครับผมแต่ละสำนักนี่ก็ทำแบบดีๆทั้งนั้นเลยแล้วก็ทำให้รถแบบแรงๆทั้งนั้นเลย แต่ก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณนะครับผมว่า เราจะทำสเต็ปเนี้ย จะใช้งบเท่าไหร่ก็แล้วแต่ช่างนะครับผม มันก็ต้องขึ้นอยู่กับ คน ที่จะทำนะฮะว่าสมมติว่ามีเงิน 20,000 ก็จะไปทำกับช่างคนนี้ แต่อีกช่างคนหนึ่ง อาจจะให้ถูกกว่าหน่อย แต่ว่าประสิทธิภาพก็อาจจะ เหมือนกันนะครับผม แต่ก็จะมีอีกแบบนึงก็คือ ราคาเท่ากันเลย หรืออาจจะแพงกว่า แต่ประสิทธิภาพก็ สู้ไม่ได้นะครับผม ทำรถก็ไม่แรงทำไม่จบนะครับผม ซึ่งทำให้เราต้อง เปลี่ยนที่ทำนะหาที่ทำใหม่นะครับผม รถพวกนี้ทำถนนนี่หว่า แต่หลักๆก็คือมันนะครับผม โคตรมันบอกเลย รถพ่วงเราต้องให้เขาไปกดนะครับผม เราอย่าไปเล่นกับระบบนะฮะ